ตรวจน้ำตาลปลายนิ้วควรตรวจช่วงเวลาไหนนะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำให้ฟังเนาะเบื้องต้นนะคะ การตรวจน้ำตาลปลายนิ้วเนี่ยมันก็จะมีทั้งคนท้อง คนทั่วไปแล้วก็คนเป็นเบาหวานนะคะ แต่หลักๆในการตรวจน้ำตาลนะคะ ก็จะมีหยุดตรวจอยู่ สอง ช่วงก็คืองดอาหารนะคะ มากกว่า แปด ชั่วโมง แล้วก็หลังรับประทานอาหาร สอง ชั่วโมงนะคะ ซึ่งค่าต่างๆเนี่ยก็จะแตกต่างกันไป การตรวจน้ำตาลตอนที่งดอาหารนะคะ แล้วมาตรวจเนาะแปดชั่วโมงนะคะ คนปกติเนี่ยไม่ควรเกิน หนึ่งร้อย นะคะ ก็คือ เจ็ดสิบเจ็ดถึงหนึ่งร้อย มิลลิกรัม per เดซิลิตรแต่ถ้าทานข้าวไปแล้วนะคะ แล้วมาตรวจ สอง ชั่วโมงนะคะ เพื่อติดตามการทำงานเนาะของอินซูลิน หรือการติดตามการทำงานที่เข้าสู่เซลล์นะคะ หลังจากทานข้าวไปแล้ว สอง ชั่วโมงนะคะ น้ำตาลไม่ควรเกิน หนึ่งร้อยสามสิบ แต่ถ้าคนเป็นเบาหวานแล้วนะคะ เราก็ต้องดูความรุนแรงของโรคด้วยเนาะแล้วก็ค่าที่หมอรับได้นะคะ แต่โดยปกตินะคะ ก็คือถ้าคนเป็นเบาหวานเนี่ยถ้างดอาหารมากกว่า แปด ชั่วโมงแล้วมาตรวจน้ำตาลไม่ควรเกิน หนึ่งร้อยสามสิบ นะคะ ก็คืออยู่ในช่วง แปดสิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบ และถ้าทานข้าวไปแล้ว สอง ชั่วโมงมาตรวจนะคะ ในผู้ป่วยเบาหวานก็ไม่ควรมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ นะคะ ลองไปตรวจดู แล้ววิธีการง่าย ๆนะคะ คือเราสามารถตรวจเองที่บ้านได้ไม่ต้องเดินทางไปตรวจถึงโรงพยาบาลเนาะเราจะได้ทราบค่าน้ำตาลแล้วก็รักษาตัวเองหรือดูแลตัวเองปรับพฤติกรรมได้ทันนะคะ